ช่วง The Secret
แต่เบาๆโบกบางๆปล่อยมันไปตามเสียงเพลงไป มองกันไป มองกันมายิ่งสดในตา
วันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว วันนี้ผมพาคุณพี่นะครับผมคุณลุงนะครับผมคุณน้ามาด้วยนะครับผมแต่ละคนเหล่านี้นะครับเป็นผู้ที่ทำให้เพลงของผมมีสีสันขึ้นเยอะเลยครับผมพี่ชื่ออะไรครับ
ครับชื่อขอนลอยครับ
ครับผมพี่ขอนลอยทำหน้าที่อะไรครับผม
เอาเล่น percussion ครับ
นี่คือพี่ศักดิ์ครับผมมีมือกีตาร์ของผมต่อไปนี่คนนี้
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม
จอห์นจอห์นปีดากุลนะครับ
ครับผม พี่เล่นเครื่องดนตรีชิ้นไหนเนี่ย
อ่าเครื่องดนตรีผมเป็น double bass ฮะ
นี่คือนักดนตรีของผมนะครับผมก็คือแต่ละคนเนี่ยก็คือจะเล่นเล่น backup ให้ผม แล้วก็ผมจะบอกว่าเวลาเขาเล่นกันแต่ละคนเนี่ยนะครับผมจะบอกว่า
เหมือนจริงเลยใช่ไหม
เวลาฟังเหมือนเหมือนสิครับพี่เล่นจริงๆเนี่ย เวลาฟังเนี่ยมันจะมีความสุขมากแล้วผมก็อยากจะให้ทุกคนได้ฟังได้ฟัง perform ของผมได้ฟังดนตรีสดๆจากพี่ๆเหล่านี้จริงๆนะครับผมและนี่คือวงของผมครับผม
โอกาสเพลียงพล้ำมันช่างสูงจริงๆ คืนนี้เธอช่างสวยจริงๆ ไม่รู้จะห้ามหัวใจได้ยังไง
คอนเซปต์การถ่ายทำวันนี้เนี่ยคือจะยืนพื้นด้วยความเป็นอะคูสติก ความเป็นอะคูสติกเนี่ยเราก็จะนึกถึงความชิลความสบาย เป็นบรรยากาศการฟังริมทะเลหรือไม่สวนหรือเอ่อที่ที่สามารถนั่งชิลได้วันนี้เราก็เลยเซตบรรยากาศเป็นเหมือนกับว่าเหมือนกับอยู่ริมทะเล แล้วก็จะมี prop ประกอบฉากต่างๆ ที่ทำให้การถ่ายภาพวันนี้ดูมีชีวิตชีวามากขึ้น ต้องขอขอบคุณขอบคุณพี่ๆทีมงานทุกคนขอบคุณโปรดิวเซอร์ขอบคุณทีมเพลง ขอบคุณที่ทำให้ผม ได้มีโอกาสร้องเพลงและสร้างความสุขให้ทุกคนได้ฟังกัน แล้วก็ทำให้ทำให้วันนี้มันมีความสุขที่สิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันกำลังจะได้ออกสู่สายตาประชาชนแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะครับผมได้รับความสุขตรงนี้เหมือนที่ผมกำลังรู้สึก happy อยู่ตอนนี้ไปด้วยยังไงผมก็อยากจะให้ทุกคนนะครับติดตามฟังผลงานของผม ถือว่าเป็นเพื่อนคนหนึ่งที่จะอยู่ข้างคุณเวลาคุณฟังเพลงของผมแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากด้วยครับ